เบื่อ อุ้ยเน็ตหลุด ท่านผู้ชมนะแล้วพวกเราก็กลับมาอยู่ในเกม Check in the Back Room กันอีกแล้ว ซึ่งผมเน็ตหลุด โอเค มันกลับเข้ามาเกมแล้ว คือมันอัปเดตทุกๆวัน ตอนนี้มันอัปเดตวันที่1คริสต์มาสไปแล้ว อันนี้วันที่2นะฮะ มันจะเกี่ยวกับตัวตลกแมคโดนัลล์ ตามที่ท่านผู้ชมได้ยินเสียงเมื่อกี้นี้มันคือเสียงอะไรไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ กล่องของขวัญเปิดได้ยัง ยังเปิดไม่ได้ เนี่ยเสียงอะไร โอ้ผมรู้แล้วเสียงอะไร อีนี่ อีแมคโดนัลล์ ต้องรีบไปฆ่ามัน มันเยอะ มันเยอะ มันเยอะมาก ตาย มันเยอะไปนะฮะ ผมว่าผมไปไม่ไหว ซึ่งวันนี้วันที่2คือ ต้องฆ่า Entity มันจะแรนดอมค่ะ โอเค มา มาดิครับ อู้ ผมว่าไม่มา มาทีละตัวได้ไหม มาได้แต่มาทีละตัวได้ไหมขอร้อง โอ้โห ดีนะมันมีหลายตัวมาก ว้าย โอ้โห แป๊บเดียวตายอ่ะ เอาง่าย แล้วประเด็นคือปืนผมนี่กากมาก อุ้ยรอดรอดรอดขอตัวเดียว ขอตัวเดียว นี่ดอกอะไรเนี่ย มันมาทำไมเยอะแยะ โอ้ยทำไมมันมาเยอะจังวะ มันไม่เหมือนอัปเดตทีแล้ว อัปเดตทีแล้วยังพอไหว แต่อันนี้เยอะไปพี่ชาย อ้าวหายไปแล้ว พี่ชาย อ้าวเช็ดอุ้ยตายตายตายอุ้ยได้กุญแจได้กุญแจยิบยิบยิบ กุญแจที่ผมได้ไปแล้ว มันคือกุญแจแบ็ครูมันไม่ใช่กุญแจที่ผมต้องการ มันคือกุญแจสีแดงที่ผมต้องการ มานี่ตามผมมา จึ๊บจึ๊บ แล้วก็ฆ่าผมไปด้วย เวรกรรม กุญแจ กุญแจ yes ได้แล้วเว้ย ได้ ใครปิดประตู ใครปิดประตู โอเคปะ ไปที่ play place กันนะฮะ ไหนกระดิ่ง สั่นกระดิ่งก่อนนะฮะ กระดิ่งหมุนอยู่นี่นะ อ่ะเอากุญแจมาด้วย โอเค ไป ผมว่าตามลูกศรไปเถอะ ไม่ต้องใช้กระดิ่งหรอกความจริงอะ ผมว่าตามทางไปเถอะไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็เจอเองอะ ใช่ไหมท่านผู้ชมเดี๋ยวก็เจอเอง ไม่ต้องคิดมากเดี๋ยวก็เจอเอง อุ้ยไปทาง เดี๋ยวก็เจอแน่นอนอะ ที่บอกว่าจะเจอไม่ใช่ตัวนี้นะ อะ เสียง มาแน่ มันมาแน่ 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 เจอแน่อะเจอแน่ เจอแน่ แต่ไม่เจอผีนะอ่ะมันนั่นไงมาอีกแล้ว ไปแล้ว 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 โอ้ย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 อู้นี่ไง นี่ไง เปิด เข้ามา เปิด ไปไหนต่อ มานี่ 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 โอเค ได้ยินเสียง หยิบ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย อะไรอ่ะ ไปแล้วนะ เย่ ตอนนี้พวกเราได้มาแล้วนะฮะ2 อัน บูกล่องของขวัญ ท่านผู้ชมนะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ บายบาย เดี๋ยววันพรุ่งนี้เจอกันวันที่3 บายบาย